โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นลูกค้าจากชลบุรีครับผม ติดต่อเข้ามาขอดู Honda Accord ของเราครับผม ก็เมื่อกี้ลูกค้าได้ดูภายนอกภายในไปแล้วก็บอกว่าชอบครับผม ตอนนี้เราก็ให้ทีมงานของเราพาลูกค้าไป test ได้กันสักหนึ่งรอบครับผมไปดูการขับขี่กันหน่อยว่าเป็นอย่างไรบ้างครับผมต้องบอกว่าสวยจริงๆครับผม Accord คันนี้มือเดียวป้ายแดงด้วยครับผม ก็ฝากไว้ด้วยครับมา PP Auto Car ต้องได้ลองรถนะจ๊ะ
นี่ก็ดูให้เรียบร้อยหน่อย
สวัสดีครับพี่
น้องแอบถ่ายเนี่ยพี่ฟ้องพีพีได้นะ
ครับผม นิดนึงพี่ขอนิดนึงครับผม
อันนี้พี่ไม่ยินยอมนะ
วันนี้ลูกค้า FC เยอะจริงๆครับพี่
เยี่ยมครับผม
นี่มาจากปัตตานีครับผม
สุดยอดนะ
และก็นี่มาจากนนทบุรีครับผม
แต่เมื่อเช้าแคมรี่คันหนึ่งเอง
แคมรี่ สามจุดห้า คิว ครับผม ก็ FC ก็กลับมาจากลองรถเรียบร้อยครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูผมว่าวันนี้จะจบสดกันไปกี่คันดีครับผม
เรียบร้อยไหมอีกทีซิน้องเนวไฟหน้านะครับ นี่ไฟสูง ไฟเลี้ยวครับ ไปเลี้ยวซ้ายครับแล้วนี่ก็ตัดหมอกล่างนะ อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับครบถ้วนกระบวนการนะครับคันนี้ใช้ยี่สิบสี่รายการให้ด้วยนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เอ่ยอะไรเอ่ยเรียบร้อยกันเลยทีเดียวเชียวมือเดียวป้ายแดงฮะ Accord minor change ปีสองพันเจ็ดแล้วก็ ภาษีหกแปด นะครับรถสวยมากนะคันนี้ไปส่งไฟหน้าสามเหลี่ยมคันนี้เห็นบอกว่าแถมน้ำยาด้วยน้องเอ็ก
ถูกต้องครับพี่
เห็นบอกแถมเคลือบเงาด้วยนะครับ
ถูกต้องครับพี่ เป็นส่วนนี้ครับผม
อ่ะเอามาให้ลูกค้าเลยนะครับแต่ FC ท่านใดอยากได้เป็นเซตนะเดี๋ยวเรามีรีวิวแนบท้ายให้อ่ะมอบเลยน้องเอ็ก เรียบร้อยโหนี่ก็เช็คทั้งวันนะคนนี้ฮะได้เลขไหมครับเนี่ยตรงนี้เราสองหน้ามาหน่อยสิ <laughs> นี่เห็นหน้าเลยฝากระโปรงเลยนะเงาไปปะเนี่ยอ่ะน้องเอ็กมาเดี๋ยวส่งมอบนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเรามีผลิตภัณฑ์ให้พี่วิทย์ด้วย หนึ่งสอง พี่วิทย์ขอบคุณมากเลยนะครับขอสัมภาษณ์นิดนึงบริการที่นี่ดีไหมคุณพี่
โอ้ยผมฟุกมากเลยผมตั้งใจจะมาซื้อ พี พี ไม่คิดว่าวันนี้มา พี พี
<laughs> ก็คือก็ดูอยู่ว่าต้องการจะมาซื้อที่นี่เนาะวันนี้ก็ดูดูดูเยอะ
คือดูดูมานานนะดูยูทูบติดตามมาตลอด
ครับ ครับ
จนมาสะดุดเมื่อกี้คำว่าพ่อบ้านเพราะว่านี่มันคุ้นคุ้นหูเนี่ย
อ๋อสรุปคือพีพีตรงนี้มันได้นะครับโอ้ขอบคุณมากๆนะครับแหมน้ำตาจะไหล
เออ เนี่ยผม ยิ่งแบบ
งงๆโอ้โหครับขอบคุณมากเลยนะฮะ
ยิ่งประทับใจมากเลย ตอนแรกเราก็นึกว่าความรู้สึกเหมือนกาญจนาภิเษกหรืออะไร
เอ้ยเอ้ยใช่หรือเปล่าเออใช่หรือไม่ไปไปมากลายเป็นเป็นที่ที่ตั้งใจตั้งแต่แรก
กลายเป็นว่าที่เราอยากมาเรามาได้มาแบบวาสนาจริง
ตั้งแต่แรกเลย โอ้โหขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคถ้าเรามีความสุขคุณพี่นะฮะนี่พี่วิทย์เดินทางมาจากชลบุรีนะครับอยากจะงงนิดหนึ่งว่าเมื่อกี้พี่พูดยังไงคืออย่างนี้ครับพี่วิทย์เนี่ยเขาดูเรามานานแล้วนะครับแกก็ตั้งใจจะมาซื้อนะครับแต่เพื่อว่าแกหาเบอร์ไม่เจอแกก็เลยลองสุ่มมาดูลอง
เป็นวาสนาจริงเลย
search search ดูนะแล้วแกรีบใช้มากๆก็เลยตัดสินใจมาซื้อไปซื้อมาถามไปซื้อมาอ้าวกลายเป็นพีพีที่ที่แกตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วนะครับโอ้ตายแล้ว
โอ้โหผมประทับใจมากเลย
โอ้ขอบคุณมากครับถือว่าเป็นวาสนาทางร้านด้วยอ่ะเชิญเชิญเชิญน้องนิวครับเดี๋ยวพาคุณพี่ก็ไปที่ปั๊มน้ำมันนิดนึงน้องเอ็กตามไปเลยนะครับยังไม่จบ
ครับผมน้ำน้ำมันเต็มถังไหมพี่
เทมถังเลยพี่สวัสดีครับเดินทางปลอดภัยน้องนิวเดี๋ยวพาคุณพี่ไปที่ปั๊มน้ำมันหน่อย
ถ้าเต็มสิบนี่ให้สิบบวก
โอ้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ
จากผู้รับเหมาก่อสร้างเลย
โอ้โหขอบคุณมากๆครับพี่จากชลบุรีป้าน้องเอ็กตามไปเลยจ้าน้ำมันเต็มถังเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โห พี่วิทย์นี่น่ารักมากๆนะฮะสุดยอดเลยครับเป็น FC PP ฮะแกก็ดูมาสักพักหนึ่งนะฮะเคยโทรมาสอบถามนะครับแล้วเผื่อแกว่าจำเบอร์ไม่ได้นะครับแล้วแกก็รีบใช้รถแล้วแกก็ให้เพื่อนนะครับมา search ดูว่าเอ๊ะดูให้หน่อยเนี่ยรีบใช้มากๆเลยนะฮะขอมาดู Accord หน่อยนะครับเห็นว่ารถสวยมากๆเนี่ยก็เลยรีบมาดูเลยดูไปดูมาพี่ก็บอกว่าอ้าวกลายเป็น พี พี ที่แกเคยดูที่แกอยากใช้บริการอยู่นะฮะโอ้โหถูกใจมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะพี่วิทย์นะใช้รถอย่างมีความสุขครับพี่วิทย์น่ารักมากๆนะฮะ Honda Accord ของเรานะเพื่อนๆนะมือเดียวป้ายแดงกุญแจสองดอกนะ สองจุดสี่ อี แอล นะครับ multifunction สองข้างเบาะหนังแอร์แบ็กสี่ใบเบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยรถสวยมากๆเพื่อนๆนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่วิทย์บอกสูงมากๆไม่ต่อสักคำขอบคุณครับ
โอเคผมแล้วก็หลังจากที่จบสดไปเรียบร้อยผมแล้วก็นำรถมาเติมน้ำมันเต็มถังให้ลูกค้า FC ก่อนกลับบ้านกันสักหน่อยครับผม ก็เช่นเคยครับผมเต็มถังครับพี่ โอเคผมก็เติมเต็มถังเสร็จเรียบร้อยก็ขอให้พี่วิทย์ใช้รถอย่างมีความสุขครับผมก็ FC ที่ไม่มีเวลาหรือไม่สะดวกเดินทางเข้ามาดูรถแบบนี้นะครับผมก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ครับผม ทางร้านเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลยครับผมฝากไว้ด้วยครับมา พี พี Auto Car ต้องได้รถสวยถูกใจคนครับผม